โอเค เดี๋ยวผมจะแนะนำจั่วยุนก่อนแล้วกัน จั่วยุนเป็นทีมที่ผมเล่นค่อนข้างบ่อยเนาะ เพราะว่า damage มันค่อนข้างสูง แล้วก็ตีบอสรวมๆแล้วได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ยกเว้นอัครรักษ์สาวกฮีโร่ที่ตีไม่ได้เลยนะครับผม ก็ตัวของจั่วยุนเซตที่ผมใช้จะต้องเป็นเซตตามนี้เกือบจะไปร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ตามนี้เนี่ยตี damage อาจจะ drop ค่อนข้างเยอะเนาะ ตัวเซตของจัวยุนเซตป่าเถื่อนนะครับสำคัญมากๆนะครับสำหรับเซตนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีจริงๆ ถามว่าไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอุปกรณ์รอยแยกที่เป็นดาบคู่ตัวนี้สามารถเปลี่ยนไปใช้เซตลมได้ เพราะว่าเราต้องการโจมตีกระจายนะครับจากตัวดาบคู่เนาะอันนี้นะครับที่เป็นโจมตีกระจาย จริงๆแล้วเนี่ยถ้าแนะนำนะครับดาบคู่ตัวนี้ควรจะทำโจมตีกระจายทั้งสองอันนะครับแต่ว่าอันนี้ผมเผื่อเอาไปเล่น arena ด้วยนะครับก็เลยคิดว่าขี้เกียจเปลี่ยนก็ช่างๆมันนะครับแล้วก็ตัวของจัวยุนจะใช้เป็นความตะกละไม่มีที่สิ้นสุด Legacy ตัวนี้เก่งกว่า Legacy ประจำตัวมากๆ เพราะว่าความสามารถของ Legacy ตัวนี้จะเอาพลังป้องกันกายภาพและพลังป้องกันเวทมนต์ครับไปเพิ่ม damage สุดท้าย ตัวลูเนียที่เรามีค่าพิทักษ์เยอะมากๆเนี่ยเวลามัน buff ใช่ไหมครับค่าพิทักษ์เนี่ยมันจะแปลงกลายเป็นตัวพลังป้องกันเนาะทำให้ตัวของจัวยุนจะมีพลังป้องกันที่เยอะมากๆ แล้วก็ทำให้ damage เพิ่มขึ้นเยอะมากๆ เลยคุ้มกว่า Legacy ประจำตัวค่อนข้างจะเยอะครับ Awake เนี่ยจะใช้เป็น Awake ด้านซ้ายเนาะเพราะว่า Awake ด้านขวามันไม่ได้มีผลอะไรนะครับเราไม่ได้ฆ่าศัตรูอะไรประมาณนี้เนาะต่อมาคือตัวของลูเนียไม่มีอะไรเลยเนาะคิดว่าทุกคนก็น่าจะพอรู้อยู่แล้วนะครับว่าลูเนียจัดของอะไรยังไงบ้างนะครับก็เป็นพิทักษ์สามแล้วก็ตัวเซตป่าเถื่อนสอง Legacy ที่ใช้เป็นคำปฏิญาณครับผมก็ไม่มีอะไรมาก ตัวต่อมาที่สำคัญมากๆ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะช่วยให้เราตีบอสยักษ์ได้ damage เยอะขึ้นค่อนข้างเยอะ เพราะว่าความสามารถของซูฮาสามารถสร้างโล่ป้องกันเด็ดขาดได้เนาะแล้วบอสยักษ์ที่เป็นอัครสาวกยักษ์เนี่ยมันจะโดน damage เพิ่มขึ้นตามจำนวนฝั่งเราที่มีโล่ป้องกันเด็ดขาดนะครับเลยค่อนข้างจะสำคัญ แล้วก็เราจะติดให้ตัวของซูฮาเป็นเซตความกลัวไปเพื่อเล่นกับตัวของวาดีใสเราจะได้ตีกระจายไปโดนได้ ซึ่งวาดีใสสำคัญมากๆสำหรับจัวยุนที่มีตีกระจายนะครับ ถ้าเกิดว่ามีตีกระจายแต่ไม่มีวารีใสก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ damage ก็ไม่ได้เพิ่มอะไรทั้งนั้นนะ เลยแนะนำให้ทำมากๆจริงๆครับผม แล้วก็ตัวต่อมาจะเป็นตัวของพาโทตัวนี้อาจจะไม่ได้สำคัญมาก แต่ว่ามันจะช่วยให้เราเพิ่ม damage ที่ทำได้ค่อนข้างจะเยอะครับ โดยพาโทเนี่ยจะใช้เป็นเซตทะเล ห้า แล้วก็เป็นตัวของแบล็กเมนถ้าเกิดว่าไม่มีแบล็กเมนจริงๆ ผมคิดว่าตัวพาโทก็อาจจะไม่ได้จำเป็นในทีมมากขนาดนั้น แต่ว่าก็ใส่ได้นะครับก็ใส่ได้เพราะว่า Awake ซ้ายก็ถือว่าเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็เพิ่มความเร็วโจมตีจาก skill ได้ค่อนข้างโอเคเลยนะไม่ได้แย่สักเท่าไหร่ ต่อมาจะเป็นตัวของบาดีบาดีเราจะใช้เป็นเซตลม สอง หรือว่าจะเป็นเซตลม สาม ก็ได้นะครับ อันนี้คือแล้วแต่เลยแล้วก็จะใช้เป็นเซตสัญญาเพิ่มพลังเวทจะได้เติม mana ให้มันเต็มทันทีครับก็ประมาณนี้บาดีไม่ได้สำคัญมากแล้วกันนะในการจัดของนะครับคือจริงๆอ่ะมันอาจจะสำคัญถ้าเกิดว่าเราต้องการทำ damage เยอะมากๆ แต่ว่าในกรณีที่เรา damage สักประมาณแบบพันล้านก็พอเนี่ยผมคิดว่าไม่ได้จำเป็นมากขนาดนั้นนะครับแล้วก็ตัว Legacy จะใช้เป็นขวานของยักษ์เพิ่มความเร็วโจมตี แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะใช้เป็นตัวดาบไม้ฝึกหัดก็ได้นะดาบไม้ฝึกหัดก็เพิ่มความเร็วโจมตีได้เยอะเหมือนกันครับถ้าจะไม่ผิดน่าจะ แป ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเยอะกว่าตัวของขวานนะครับแต่ว่าผมใส่ขวานไปเพราะว่าผมอัพมาแล้วเนาะต่อมาตัวของอลิซาเบธตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆเพราะว่าจะเป็นตัวที่ใส่ค่าคุกคามใส่ศัตรูเพื่อลดพลังป้องกันเป็นหลักก็จะใช้เป็นเซตความกลัวห้าแล้วก็จะใช้เป็นดาบใหญ่ภาคกลางหลักๆแล้วทีมนี้เนี่ยตัวละครที่เราจะต้องทำดาวตันนั่นคืออลิซาเบธครับส่วนลูเนียกับตัวของจัวยุนเนี่ยไม่ได้มีความจำเป็นมากขนาดนั้นแต่ว่าก็ถือว่าถ้าทำได้ก็ดีแล้วกันนะประมาณนี้ต่อมาตัวของแท่นบูชาจะใช้เป็นแท่นบูชาฮีโร่สิบห้าแล้วก็ความโลภสิบห้าแท่นบูชาตัวนี้ที่มันเกินยี่สิบห้าได้เพราะว่าเราเอาสมบัติประจำแท่นมานะครับผมเพิ่มแท่นบูชาอีกห้าขั้นเนาะแล้วก็จะใช้เป็นนักล่าความกลัวแล้วก็ความว่างเปล่าชั่วนิรันดร์นะครับก็ประมาณนี้ส่วนออฟของสมบัติเนี่ยจะเอามาเป็นออฟเวทแล้วก็ให้ลูเนียยืนตรงออฟเวทนะครับเพราะว่าลูเนียเราจะใช้ค่อนข้างเยอะนะเราจะใช้ประมาณสี่ตัวนะส่วนอาวุธรอยแยกก็อย่างที่บอกไปเราจะใช้เป็นดาบคู่นะครับแล้วก็อีกอันนึงที่จะใช้จะใช้เป็นกริดแห่งความน่ากลัวเนาะตัวนี้เนี่ยจะเน้นเป็นพลังเวททั้งหมดเลยเนี่ยอันนี้ผมเพิ่มพลังเวทสามร้อยหกสิบ สองร้อยสิบแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเป็นของที่สำคัญพอสมควรถ้าเกิดว่าไม่มีจริงๆก็ไม่ได้เป็นไรมากขนาดนั้นนะครับคือ damage มันก็จะ drop นิดนึงเนาะก็โอเคเดี๋ยวจัดทีมให้ดูเนาะเราสามารถโหลดทีมมาได้นะครับจากค่ายทหารแนะนำว่าควรจะจัดไว้ตรงค่ายทหารก่อนเนาะแล้วค่อยโหลดมามันจะได้ไม่ต้องมานั่งจัดใหม่ทุกๆรอบเนาะโอเคทีมจั่วยุนทีมนี้โอเคครับเออแล้วก็หลักๆเนี่ยแหวนถือว่าดีมากๆเป็นของที่ดีมากๆสำหรับตีบอส clan เพราะว่าเราสามารถรีตัวพ่อค้าได้นะครับมันมีโอกาสออกที่ตกใส่หัวแล้วเพิ่มดาวมากขึ้นเนาะอันนี้สำคัญมากๆแล้วก็หลังๆแล้วเนี่ยสมบัติในบอส clan เขาจะใช้เป็นตัวนี้หมดเลยนะครับ โอเคตาแรกก็จะเหมือนเหมือนเดิมอู้โหเดี๋ยวก่อน ดวงดีมากเลยนะ หลักๆแล้วตาแรกก็เหมือนเหมือนเดิมนะครับเหมือนกับตีบอส clan สมัยก่อนนะตาที่สามเราจะทำตัวดาวทองหนึ่งตัวนะครับที่สำคัญที่สุดของเราซึ่งในกรณีนี้เนี่ยเรามีอยู่สามตัวเลือกนะตัวแรกก็คือที่สำคัญที่สุดอลิซาเบธต้องดาวตันตัวที่รองลงมาคือลูเนียแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัวของจัวยุนนะครับถ้าดีที่สุดคืออลิซาเบธนะถ้าทำได้แต่ถ้าทำไม่ได้ก็เออมันก็ มันก็ไม่ค่อยดีหรอกเออเอาเป็นว่าทำอลิซาเบธให้ได้จะดีที่สุดแล้วกันนะครับ ผมว่าผมน่าจะต้องทำจั่วยุนนะรอบนี้ โอ้โหเดี๋ยวก่อนทุกคนครับ อย่าบอกนะ อ่าได้อยู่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 ตอนแรกกำลังคิดแล้วโอ้โห ดวงอับปรีมากนะรอบนี้อืม โอเคครับ อันนี้เอาเป็นเงินมานะขอตกใส่หัวเพิ่มดาว อ่าโอเคถ้าแบบนี้ถ้าเกิดว่าเราจัดทีมแล้วเกิดแบบนี้ขึ้นนะครับไม่มีตกใส่หัวแล้วเพิ่มดาวเลยให้กดรีทีมทิ้งเราไม่จำเป็นต้องไปฝืนเล่นต่อนะครับเพราะว่าการเงินเราจะค่อนข้างแย่แล้วก็ช่วงท้ายๆเนี่ยเงินเราจะไม่มีพอขยายกลุ่มแล้วก็ทำตัวดาวตันเพิ่มเนาะถือว่าจัดใหม่ได้เลยครับเออแต่ถ้าสำหรับใครที่แบบไปยืมตัวละครมาจากทหารรับจ้างอย่างเงี้ยมันสามารถใช้ได้รอบเดียวก็ลองฝืนเล่นไปก่อนก็ได้นะทำไมอลิซาเบธถึงต้องดาวเยอะสุดล่ะครับเพราะว่าค่าคุกคามจะเพิ่มค่าตามดาวด้วยครับการที่ทำดาวอลิซาเบธตันจะช่วยให้ค่าคุกคามมันเพิ่มขึ้นด้วยทำให้ลดเกราะศัตรูได้มากขึ้น ประมาณนี้ นี่ก็ไม่มีอะไรครับตาแรกเล่นไปก่อน อ่าได้โปรดอลิซาเบธขอเยอะๆหน่อยครับขอเยอะๆหน่อยครับ อืม โอเคพอได้อยู่พอได้อยู่ อืม ก็แนะนำว่าเล่นอันเนี้ยพยายามรีทีมให้ทีมมันดีที่สุดด้วยนะโอเคผมว่าใช้แบบนี้ไปเลยนะครับเพราะว่าในการตีเนี่ยหลักๆแล้วอ่ะคือมันได้วันละแค่สองทีมเนาะสองรอบนะครับก็พยายามจัดทีมที่มันดีๆไว้นิดนึงแล้วกันนะครับแบบคัดเลือกทีมที่จะใช้หน่อยประมาณนี้ โอเคถ้าแบบเนี้ยพอจะไปต่อได้คือถ้าให้ดีจริงๆอ่ะหารอบที่มันสามารถทำเป็นดาวตันได้เลยนะครับอันนั้นจะการันตีดีที่สุดแล้วเพราะว่าอย่างเงี้ยผมเล่นจบไปผมก็ไม่ได้การันตีนะว่าลูเนียผมจะดาวตันในตอนสุดท้ายอยู่ดี โอเคแป๊บนึงนะผมลืมขยายกลุ่มตาที่แล้วคือจริงๆผมต้องให้ขยายกลุ่มก่อนนะครับเพราะว่าเผื่อได้ถลุงไอเทมแล้วเป็นขยายกลุ่มมันจะได้คุ้มๆเพราะว่าตอนนี้ถ้าขยายกลุ่มไปมันได้แค่ห้าเหรียญ เออผมเอาเป็นดาบก่อนแล้วกันถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวขยายกลุ่มทิ้งไว้นะครับแล้วก็เล่นปกติไป อืม อืมลูเนียสามารถโซโล่ได้นะถ้าเกิดว่าเรามีเครื่องประดับที่ดีพอแต่ถ้าเครื่องประดับไม่ดีเนี่ยแนะนำว่าอาจจะวางตัวไปเพิ่มก็ได้นะก็ไม่ได้เสียหายอะไรโอเคเล่นไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวใส่ของให้ลูเนียไปเลยแล้วกันนะครับ ของที่เราต้องใช้อุปกรณ์ที่เราต้องใช้หลักๆแล้วเนี่ยจะเป็นดาบสองธนูหนึ่งแล้วก็คาถาหนึ่งนะครับเพื่อทำอาวุธรอยแยกที่เราต้องการให้ครบโอเคอย่างเงี้ยได้ดาวตันแล้วถือว่าดีมากๆถ้าอีกรอบหนึ่งได้ตกใส่หัวโอเคไม่ได้นะครับไม่ได้ไม่ได้ยังดียังดียังดีถ้าได้ผมก็นั่นแหละกรี๊ดอ่ะ เพราะว่าดูเดียวมันดาวตันแล้วเรียบร้อยนะครับได้มาก็ไม่มีผลอะไรเฮ้ยถ้าอย่างนี้ผม โอเคอันหนึ่งเดี๋ยวหาดาบนะครับ เอ่ออันนี้ผสมโอ้โหไม่ได้ดาวทองว่ะเศร้าจัด อันนี้จะใช้เวลาค่อนข้างจะเยอะนะครับแนะนำว่าตัวละครสองดาวเงินควรซื้อมาแล้วขายไปนะครับเราจะรีตัวละครอย่างเงี้ยซื้อขายซื้อขายจนกว่าจะได้เด้งมาเป็นตัวละครดาวทองเลยนะครับอันนั้นเนี่ยถึงจะคุ้มที่สุดเนาะวนเงินไปเรื่อยๆนะครับเงินตอนนี้เนี่ยมันอาจจะดูลดลงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราดวงดีอ่ะแล้วแบบ ได้ตัวละครเด้งดาวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยแบบ จากดาวเงินเป็นดาวทองอะไรอะไรเลยประมาณนี้นะครับมันจะช่วยวนเงินได้ซึ่งอาอย่างเงี้ยที่แบบได้เพิ่มดาวตอนผสมนะครับเนี่ยเงินมันก็จะกลับมาเป็นใกล้ๆเดิมนะครับที่มันไม่มีเพิ่มดาวแบบ ไอ้นี่เลยอ่ะ มันเป็นเพิ่มดาวเพียวอย่างเดียวเลยนะเนี่ยเงินหายแล้วนะรอบนี้ อ่าอ่าอ่าพอได้คืนมาอยู่บ้าง เออต้องแบบนี้ ว้า นี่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 ถ้าแบบเนี้ยแล้วเป็นตัวที่ไม่ได้สำคัญมากขายทิ้งไปก่อนเพราะว่าเราต้องการจะวนเงินมาเอาตัวละครหลักของเราก่อนนะครับ เอ่อ โอเคขายทิ้ง จริงๆบาดีใช้ดาวทองตอน late ก็ดีนะครับตอนตาท้ายอ่ะควรทำบาดีดาวทองเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ช่างมันไปก่อน โอ้ ขอร้องคือ แค่อลิซาเบธมา แค่อลิซาเบธมาครับทุกคน อืมขอบคุณครับ จั่วยุนก็ได้คือตอนนี้มาทุกตัวแล้วที่ไม่ใช่ตัวที่ผมต้องการจั่วยุนอลิซาเบธใครก็ได้ลูเนียก็ยังได้ เออก็แค่นี้แหละก็แค่นี้แหละครับ ก็แค่นี้ก็แค่นี้ก็แค่นี้ easy แหละ easy แหละหลังจากนี้คิดว่า ถ้าได้ตกใส่หัวเพิ่มอีกสองอันก็คือสวยมากๆ อยากได้ดาบนะผมว่าผมอยากได้ดาบ เพราะว่ามันจะได้เอาไปทำไม่ดีเลยนะครับโจมตีกระจายเลยทันทีแล้วก็เหลือดาบอีกอันนึงเดี๋ยวจะได้ทำตัวกริดได้ด้วย ก็ประมาณนี้ โอเค ได้อยู่นะครับได้อยู่ได้อยู่รอบนี้ได้อยู่ โอเคได้ดาบมาอีกอันหนึ่งแล้วทำกริดได้นะครับแล้วก็อันนี้เอาเป็นคัมภีร์มาแล้วกันไป อืมแล้วเราก็ปล่อยยาวเลยนะ รอดูว่าอลิซาเบธเราจะได้ดาวตันหรือเปล่า อืม กินตุตุอืม อาจจะอาจจะมีแววต้องรีนะครับจากสภาพแล้ว อาจจะมีแววต้องรีนะครับ พี่ครับ เดี๋ยวขอขอทำอันนี้ก่อนแล้วกันอ่าเอาเป็นว่าผมไม่รีแล้วละกันนะผมไม่รีแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกินเวลาเกินไปเนาะ จะได้ตีให้ดูเลยนะครับว่าเป็นอะไรยังไงบ้างโอเคนี้ใส่ไปเลย นี้ใส่ไปเลยแบบนี้แล้วกัน คือถ้าแนะนำอ่ะยังไงอลิซาเบธก็ต้องดาวตันนะครับการที่ทำดาวทองมันไม่พอจริงๆนะ มันลดเกาะไม่ได้ขนาดนั้นหรือหรือหรือผมผมมีอีกวิธีหนึ่งครับหวังว่าเราจะได้อลิซาเบธดาวทองอีกหนึ่งตัวแล้วตอนผสมอะเด้งมันกลายเป็นดาวตันเลย <laughs> ผมผมผมว่ายากไปว่ะยากไปยากไปน่าน่าจะเป็นไปไม่ได้นะครับโอ้แต่รอบนี้เงินมาแย่มากอะ ตอนนี้วนเงินไม่มีประโยชน์แล้วเอาเป็นว่าผมวางตัวละครตามที่ปกติจะต้องวางให้ดูก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าไม่งั้นตอนนี้มันจะไม่เหลือเงินทำอะไรแล้วเอาเป็นว่าปกติมันจะเล่นเป็นประมาณนี้อันนี้อาจจะแบบสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับอาจจะเปลี่ยนมาวางแบบนี้มาวางแบบนี้แทนอะไรอย่างนี้ก็พอได้ก็หลักๆแล้วเนี่ยเราจะต้องวางจั่วยุนไว้ด้านหลังเนาะแล้วก็ให้ลูเนียเนี่ยสามารถ buff จั่วยุนตัวเดียวได้ แล้วจากนั้นเนี่ยเอ่อให้จั่วยุนมันก็เดินไปตีด้านหน้านะครับ จากนั้นจะมีบาดีคอยเติม mana ซูฮาเนี่ยจะเป็นตัวที่คอยสร้างเกราะ แล้วก็พาโทนะครับจะเป็นตัวที่เพิ่ม damage แล้วก็เพิ่มความเร็วโจมตี ส่วนอลิซาเบธต้องทำดาวตันนะครับ ผมแนะนำเลยแล้วกันนะว่าอลิซาเบธดาวตันนะครับพาโทดาวทอง บาดีดาวทอง ซูฮาดาวทอง จากนั้นลูเนียดาวตัน แล้วก็จั่วยุนเอิมอาจจะไม่ต้องตันก็ได้ประมาณสักหนึ่งดาวทองก็เก่งมากๆแล้ว แล้วก็วางลูเนียดาวทองอีกประมาณ สาม ตัวนะครับ ก็ประมาณนี้ลูเนียต้องใช้ทั้งหมด สี่ ตัว อันนี้คือเป็นพื้นฐานที่ปกติผมจะเอาไปตี แต่ว่าเดี๋ยวผมตีให้ดูแล้วกัน เพราะว่าผมขี้เกียจนั่งรีทีมเยอะๆนะครับ มันค่อนข้างจะเสียเวลาพอสมควร damage จริงๆแล้วมันก็ยังพอได้อยู่ดีนะ ต่อให้เราจะจัดไม่ได้ดีขนาดนั้น ถ้าจัดให้ดีไปเลยมันก็ดีกว่า อุ้ยอันนี้โจมตี damage เพิ่มด้วยนะครับ ดีมาก อันนี้จริงๆแล้วมันสามารถตีได้ทั้งบอสอัครสาวกเวท ตัวอัครสาวกยักษ์ได้ ตีบอสฮีโร่ได้ สามตัวนี้ได้ทั้งหมดเลยอ่ะเดี๋ยวผมตีเรียงตัวให้ดูเลยแล้วกันนะครับ แต่ว่าบอสอัครสาวกเวทจริงๆแล้วจะมีตัวตีที่ดีกว่า แต่ว่าเนื่องจากตอนนี้ clan ใหญ่ๆเขายังไม่ค่อยปล่อยข้อมูลมานะครับ ผมรู้แค่ข้อมูลคร่าวๆเนาะว่าใช้ตีอะไรยังไงนะครับ damage ก็ค่อนข้างน่ารักน่าชังนะครับ แต่มันก็ยังตีได้อยู่อะถ้าเลือดไม่เยอะจั่วยุนก็ยังตีได้ แต่ก็นั่นแหละครับ ตายไหมเนี่ย มีสิทธิ์ไม่ตายไหมเนี่ย โอ้โห เกือบไม่ทันเหมือนกันนะ อันนี้แค่เลือดหกร้อยห้าสิบล้านนะครับ เดี๋ยวลองใช้ทีมนี้ตีตัวที่เราจัดมาเพื่อตีมันโดยเฉพาะนะครับ ก็คือเป็นบอสยักษ์เนาะ บอสยักษ์เนี่ยตีง่ายสุดในซีนี้แล้วนะ รอบนี้คือมีแต่ตัวตียากๆอ่ะ มันก็ไม่ได้ยากทุกตัวหรอก บอสฮีโร่ปกติก็ไม่ค่อยยากนะครับอัครสาวกฮีโร่ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น อันนี้วางแบบนี้แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวทำไมไม่เริ่มมา buff เลย โอ้โหจริงๆมันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นเนาะพอ อ่าแรงแรงและแรงและแรงและ แรงก็ได้แรงก็ได้แต่แต่เดี๋ยวผมใช้ไอ้ที่ผมจัดเมื่อกี้มาให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวผมเอาอันที่ผมตีปกติมาให้ดูนะครับปกติผมจัดประมาณไหนเนาะระหว่างอลิซาเบธกับซูฮาใครควรใส่คุกคามมากกว่ากันครับตัวที่ควรมีมากกว่าคือซูฮาครับเพราะว่าซูฮาเราใส่วารีใสวารีใสสำคัญมากๆนะยิ่งมีค่าคุกคามเยอะ damage วารีใสทำได้ก็ยิ่งเยอะอันนี้บอสฮีโร่เนาะตีบอสฮีโร่ได้นะครับจั่วยุนเป็นตัวที่ แปลกนิดนึงแต่ก็ตามนั้นนะ จริงๆพี่ควรวางจั่วยุนอยู่ใกล้ซูฮานะครับเอาไว้ขวาซูฮามัน buff damage สุดท้าย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ครับก็อันนี้เอาไปคร่าวๆอ่ะผมไม่ได้วางอันนี้ขนาดนั้นอ่ะ ปับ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  อืม นี่หายภายในพริบตา ก็ตามนั้นนะครับ อันนี้เป็นทีมที่จริงๆแล้วตีได้ทั้งสามตัว แต่ว่าบอสเวทเนี่ยจะตีอ่อนที่สุดนะครับ บอสเวทจะมีตัวตีเฉพาะมากกว่า โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูทีมที่ผมจัดมาเพื่อแบบเอามาเล่นพวกนี้นะครับ ไอทีมเมื่อกี้ที่จัดคือมันทุเรศไปนิดนึง โอเค จะเป็นทีมนี้เนาะ อันนี้จะเห็นว่ามีหน้าอลิซาเบธขึ้นมา เพราะว่าอลิซาเบธผมใช้เป็นดาวสูงสุดนะครับเนี่ย ก็โอเคครับ เดี๋ยวตีบอสนักเวทให้ดูแล้วกันเนาะ damage จะเร็วกว่าตาที่แล้วพอสมควรแล้วกัน เนี่ยดูดูดาวตัวละครผมค่อนข้างจะเยอะมากๆทุกตัวนะ เนี่ยลูเนียก็สองดาวทองหนึ่งดาวทองอีกสามตัวนะครับ แล้วก็มีดาวทองแดงอีกตัวหนึ่ง อะไรประมาณนี้ จากตอนแรกเราฆ่ามันได้ตอนเหลือหนึ่งวิสุดท้ายเนี่ย damage เราจะเยอะกว่าเยอะนะครับ ก็ฆ่าได้ก่อนเร็วกว่าประมาณห้าวิประมาณนี้อืมก็อย่างที่บอกไปนะครับอลิซาเบธดาวตัน พาโทดาวทอง บาดีดาวทองนะครับจะดีที่สุดอ่าเดี๋ยวตีเป็นบอสยักษ์ให้ดูบอสยักษ์ผมบอกเลยว่าตีไวกว่าเดิมเยอะตอนแรกอ่ะคืออาจจะเห็นว่าช่วงแรกๆช้าแล้วก็ช่วงหลังๆเร็วใช่ไหมแต่ผมบอกเลยว่าอันนี้คือเร็วตั้งแต่ต้นไปจนจบอ่ะคือเร็วมากนะ โอเคครับเดินเล่นนิดนึง ปุ๊บ นี่คือไวมาก damage โคตรเร็ว ก็ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูบอสฮีโร่อีกรอบนึงนะครับเป็นบอสฮีโร่อันนี้อ่ะเดี๋ยวผมพูดภาพรวมอีกรอบนึงแล้วกันนะภายในยี่สิบวิเดี๋ยวผมแรปให้ฟังก็โอเคอลิซาเบธนะครับจะเป็นตัวลดเกราะศัตรูเนาะทำดาวตันนะครับอันนี้บังคับตัวต่อมาตัวของลูเนียลูเนียเนี่ยแนะนำว่าประมาณดาวทองสองดาวทองหรือว่าดาวตันจะดีมากๆจั่วยุนสองดาวทองหรือว่าดาวตันดีมากๆหนึ่งดาวทองก็โอเคนะไม่ได้แย่ขนาดนั้นแล้วก็ลูเนียวางอย่างน้อยสี่ตัวนะครับ damage จะได้เยอะที่สุดส่วนบาดีก็ดาวทองพาโทสดาวทองแล้วก็ซูฮาดาวทองนะครับประมาณนี้ นี่ แรปยี่สิบวิจบ <laughs> แนะนำทีมนะครับ <laughs> เนี่ย damage เราแรงตั้งแต่ก่อนบอสฮีโร่เลิกใช้ skill นะครับแนะนำว่ารีทีมบ่อยๆเรามีโอกาสจัดวันหนึ่งต้องสิบรอบนะครับจัดวันหนึ่งสิบรอบแปลกๆเอาเป็นว่าเขาเขามีโอกาสให้เราได้จัดเยอะมากๆนะครับช่วยรีทีมมานิดนึงแล้วกันนะถ้าใครอยากจะตีบอส clan ได้เยอะๆนะครับเพราะฉะนั้นทีมนี้ก็ขอลบแล้วกันนะครับทุเรศว่าปกติผมไม่เล่นไปจนจบเลยครับเพราะผมก็นั่งรีใหม่เลยทันทีนะจะได้ไม่เสียเวลา